สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องรีวิวให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเดือนสิงหาคมนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยมือถือแบรนด์ Samsung นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี ซึ่งก็เป็นมือถือที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับในเรื่องของสเปคใช้งานได้ดีมากๆ แล้วราคาปัจจุบันนะครับก็มีการลดราคาลงมาให้ค่อนข้างเยอะ คลิปนี้เดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนดี เดี๋ยวมาดูสเปคมาดูราคาของ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี กันนะครับว่าน่าสนใจไหมเผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านได้ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคานะครับ ผมขอบอกสเปคหรือว่าทบทวนสเปคของ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี ให้ได้ดูนิดนึงนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอภาพก็เป็นจอแบบ Super AMOLED Plus ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล กล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้าน เลนส์ macro นะครับ แล้วก็เลนส์ telephoto รวมไปถึงมีเลนส์ depth มาให้ด้วย ส่วนกล้องหน้านะครับ ไว้ถ่ายเซลฟี่ให้ความละเอียดหรือว่าความคมชัดมาถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชิป Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Octa-core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสอง นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันสี่จุดหนึ่ง หน่วยความจำนะครับ ให้แรมมา แปด กิกะไบต์ ROM หรือว่าความจุให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ สาม สีนะครับ เป็นสีดำ สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีขาว ราคาเปิดตัวสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าราคาปัจจุบันซื้อได้ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทก็มีนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน ดอท คอม ด้วยนะครับ เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากหลายร้านมาให้ได้ดูกันก่อน ไปเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นร้านจาก Lazada ร้านแรกนะครับที่นำมาให้ดูกัน ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยทาง Lazada เองนะครับ เป็นร้าน Super iPhone สำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าใช้โค้ดส่วนลดลดได้อีกนะครับ อาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ต้นๆเท่านั้น ท่านไหนที่อยากจะได้โค้ดส่วนลดหรือว่าอยากจะได้คูปองส่วนลดราคาเพิ่มนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลย ซึ่งวิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะโอนก่อน อยากจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ ทำได้ทั้งหมด สินค้าเปลี่ยนขึ้นได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง จาก Lazada สำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ร้านนี้เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ ราคาก็จะลดให้ค่อนข้างเยอะ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ถ้าใช้คูปองส่วนลดนะครับ ลดได้อีก อาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น อยากจะได้ส่วนลดก็กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ มีให้เลือกสองสีเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีดำ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีประกันให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยสำหรับร้านนี้ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบ บาท มีให้เลือก สอง สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้นะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี เครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้ดูกัน สาม ร้าน ท่านชอบร้านไหนนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะสั่งซื้อเลยก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูราคาจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องใหม่ประกันศูนย์นะครับ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยผ่านบัตรเครดิต หรือว่า S Pay Later นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สี่ร้อยหกสิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนกันได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี เครื่องศูนย์ไทยแท้นะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นิดหน่อยนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนกันได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องใหม่ศูนย์ไทย เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ท่านชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้โอเคนะครับสำหรับราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรจากทางด้าน Lazada แล้วก็ Shopee ราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสามพัน บาทนะครับ ซึ่งท่านชอบของร้านไหนไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee นะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ด้วยต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี ล่าสุดปัจจุบันนะครับก็จะมีเหลือเป็น สอง ค่ายมือถือเท่านั้น ซึ่งราคาก็น่าสนใจนะครับ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี โปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้เป็นโปรสำหรับลูกค้าทั่วไปเลยนะครับ หรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไป เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งทุกโปรจะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ นี่เป็นโปรทั่วไป ส่วนถ้าอยากจะได้เป็นราคาพิเศษก็ต้องเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ dtac จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเหลือประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี ส่วนท่านใดที่อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับสำหรับโปร dtac สบายเปย์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย ท่านสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา อีกค่ายหนึ่งนะครับที่มีขายก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งจะเป็นเครื่องเปล่าเท่านั้น ส่วนเครื่องพร้อมโปรนะครับก็เริ่มต้นที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท ยังไงนะครับแนะนำให้ท่านลองไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี นะครับ ส่วนทางด้านค่าย True Move H ตอนนี้ไม่มีการจัดโปรโมชั่นแล้วนะครับ ถ้ามีก็น่าจะเป็นเครื่องเปล่าราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไงท่านสามารถไปสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี นะครับ วันนี้นำราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร แล้วก็ราคาการซื้อพร้อมโปรเน็ตมาสรุปให้ได้ดูกันนะครับ ท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลนำราคาจากคลิปนี้ไปใช้ในการเปรียบเทียบ เพื่อที่จะตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ง่ายๆเลยนะครับ ท่านกดที่ลิงก์ด้านล่างชอบ Lazada กดของ Lazada นะครับ ชอบ Shopee กดของ Shopee เมื่อกดแล้วลิงก์จะเด้งไปยังแอปที่ท่านโหลดมานะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นของ dtac นะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ